ช่วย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 ด้วยฮะช่วย
กูจะเอามึงไปอยู่ด้
ฮะ ช่วย ช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วยฮะ
ว ย กูจะเอา
พอกับน้อง พี่ตายละ
วัดในร่างวิญญาณยืนดูหญิงสาวกำลังบีบคอศพเขาอยู่
กูจะเอามึงไป
เฮ้ย ถามอยู่เนี่ยว่าบีบคอทำไม
เออกูจะ
เดี๋ยวนะ ทำไมต้องกูมึงด้วยวะ คือเป็นผีแล้วพูดจาดีๆไม่ได้เหรอ
เออ
สงสัยมาหลายทีละ ผีโผล่มาในหนังทีไรพูดกูมึงตลอดเลยทำไมต้องหยาบคายด้วยวะตอนเป็นคนเวลาเจอคนแปลกหน้าเราก็ต้องสุภาพปะวะหรือว่าผมตายเป็นผีแล้วมารยาทก็ตายตามงี้เหรอ
เออเออขอโทษ
ขอโทษที่อะไร
เออ
ไม่รู้จักกันแล้วมาบีบคอกันทำไมอ่ะ พากลับเข้าร่างแบบนี้เลยนะ
คือมันทำไม่ได้แล้วค่ะ
เอ้าอีนี่ ฆ่าคนตายก็รับผิดชอบหน่อยดิ